ผู้ดูแลนะครับ ผู้ปกครอง
ถึงหา
พี่น้องชุมชน
เลยเก่งมากๆนะคะ ไม่งอแงเลยนะคะ ลูกๆเราแต่งตัวตั้งแต่ตีสามตีสี่นะคะ ซึ่งวันนี้อากาศก็หนาวนะคะ ในตอนเช้าๆ สิบห้า องศานะคะ ถือว่าลูกๆ
ท่านผู้ปกครองนะครับที่ เมตตานะครับเมตตา บริจาคปัจจัยให้กับพวกเรานะครับ
ที่เก้าอี้ด้านในได้เลยนะคะ เราจัดเตรียมไว้รอนะคะ
ครับยินดีต้อนรับท่านนายกวิชิตธนสินนะครับ นายกเทศบาล ตำบลชัยวารีนะครับ ท่านรองนายกเทศมนตรีท่านสำราญสุขน้อยนะครับ ท่านผู้ที่ร่วมงานในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านเด้อนะครับ นะครับ มาดูแลลูกหลาน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ระหว่างสีเหลืองกับสีน้ำเงิน
ไปเลยครับ
ได้เข้ามาสู่สนามโรงเรียนเมืองโพชัยของเราแล้วนะคะ
ท่าน พันตำรวจโทอนุชาชนะอุดมนะครับรองผู้กำกับการ
รับเกียรติจากท่านนายกวิชิตธนสิน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชัยวารีของเรานะคะ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี นะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการพัชนีดาเชิงเขานะคะชัยประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันคณะครู ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานพิธีที่แท่นเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานค่ะ เพื่อที่จะเชิญธงสีเชิญธงชาติประจำที่เลยนะคะ
ครับ
ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการเคารพธงชาตินะคะ อ่านักกีฬาพร้อมนะคะ ที่เดิมเลยค่ะ อ่านักกีฬาทั้งหมดกลับล้างหัน ท่านผู้อำนวยการพัชนีดาเชิงเขา ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองโพชัย ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้กล่าว
ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนเมืองชัยเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการแข่งขันได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ออกกำลังกาย มีพลานามัยที่สมบูรณ์ สอง เพื่อลดอัตราการขาดเรียน สาม เพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สี่ เพื่อสร้างความสามัคคี ปรองดอง สนุกสนาน เพลิดเพลิน มีจิตใจสมบูรณ์ ห้า พระนาสีเหลือง กีฬาที่จัด ให้มีการแข่งบรรลุตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวมาแล้ว บัดนี้ การได้ให้โอวาทและประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในเมืองโพชัยเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นกำลังใจให้แก่นักเรียน และผู้เกี่ยวข้องสืบต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ที่เคารพทุกท่านครับ ผมวิชิตนาเป็นประธาน การแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนเมืองโพชัยในครั้งนี้นะครับต้องขอบพระคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กีฬาภายในโรงเรียนเมืองโพชัย และก็ได้เชิญมาเป็นประธานก็ครับและเยาวชนได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและมีทักษะ ความสามารถนะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเป็นนักกีฬาที่มีความ มั่นใจมีการฝึกฝนนะครับการแข่งขันกีฬานะครับเราไม่ได้มุ่งเน้นนะครับที่ผล ออกมาจะ ต้องชนะอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการแข่งขันกีฬาถือว่าทำให้เราได้ฝึกนะครับความมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับนี่คือ แกนหลักนะครับของการจัดการแข่งขันกีฬาซึ่งให้ลูกๆนะครับได้นำไปปฏิบัตินะครับแล้วก็นำ ประสบการณ์ต่างๆนะครับไปใช้เป็นทักษะชีวิตได้นะครับถ้าเราแพ้ก็ถือว่านะครับเราฝึกฝนยังไม่ดีพอนะครับ ผู้ที่ชนะครับกลับไปเพื่อพัฒนา ตัวเองนะครับในนามของคณะ กรรมการจัดการกีฬานะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ทางพี่น้องในชุมชนนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับในการเข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับการจัดการแข่งขันนะครับวัตถุประสงค์อย่างที่ท่าน ท่านผู้อำนวยการนะครับได้เรียนมาก็ถือว่า เป็นสิ่งสำคัญนะครับทางสถาบันการศึกษานะครับให้ความสำคัญ ในการดูแลสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายของลูกๆของคนทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับที่ท่านผู้อำนวยการนะครับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนนะครับการจัดการแข่งขันของนักเรียนนะครับ ของ โรงเรียนเมืองโพชัยเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียน เมืองโพชัยได้ณบัดนี้ครับ
อ่านะคะพิธีเปิดของเรากำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ โดยท่านนายขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานโพชัยของเราในวันนี้นะคะ อ่าลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการวิ่งคบเพลิง ของนักกีฬา
ร้อยห้าสิบห้า อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่ที่หนึ่งอำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด กำลังศึกษาอยู่ชั้นเป็นนักเรียนสามารถในการเล่นกีฬาได้หลากหลายชนิด ภานุพงศ์ทวีโชตินักกีฬาคบเพลิงโรงเรียนเมืองโพชัยของเราในครั้งนี้ด้วยค่ะ
กับเด็กชายพานุพงศ์ทวีโชติอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หมู่ที่ สิบสาม ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม บริหารการศึกษา ประวัติด้านการกีฬา เป็นนักกีฬาบาสเกตบอล
ขอปฏิญาณตนไว้ณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น จะแข่งขันกีฬา ด้วยน้ำใจนักกีฬาแท้จริง ขอบคุณครับ
ในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นนักกีฬาพร้อมนะคะ ปีนี้ไม่มีใครขาดโรงเรียนเลยนะคะเท่าที่สังเกตกำลังจะเดินผ่านท่านประธานในพิธีท่านแขกผู้ที่สวยงามคนถือธงโรงเรียนนะคะเด็กชายภัคพลเกื้อบุตรลิงนะคะดรัมเมเยอร์
เด็กหญิงกนกวรรณแดนกาใส นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกเด็กชายพัฒนพลเกื้อกุดลิง เด็กหญิงกัญญาพักทองโมนีเด็กหญิงณัฐนันลีล่าน้อยเด็กชายประพลที มนตรีชนเด็กชายธนกรแสงจันทร์เด็กชายภาคิน โภคหาและเด็กหญิงปรูดิดา พวงวงนะคะอ่า อ่า
โดยท่านผู้อำนวยการอุดมศักดิ์พรหมพิลาท่านรองวิไลรัตน์ภาภูมิบุญชูคทากรของเรานะคะ นางสาวจันทาแดนนาเลิศค่ะ
อ่าและขณะนี้นะคะขบวนน้องๆอนุบาลของเรานะคะดัมเมเยอร์นะคะแล้วก็นักกีฬานะคะอ่าสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนะคะของ
สวยงามมากเลยนะคะ
อ่าใช่ค่ะของน้องๆอนุบาลนะคะอ่าสวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ปกครองนะคะให้ความร่วมมือนะคะมาส่งบุตรหลานตั้งแต่ดึกเลยนะคะ
อ่าท่านผู้ปกครองปรบมือให้ลูกหลานได้นะคะ
อ่าเพื่ออ่า
ลูกของเราตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่ตีสองตีสาม
อ่าใช่ค่ะ
นะคะ
อ่าเก่งๆมีแต่คนเก่งๆนะคะ และขบวนที่กำลังผ่านนะคะหน้าประธานของเรานะคะ คณะสีเหลืองนะคะ
ประธานสี
ประธานสี คุณครูอริยาพัฒน์มะเสนานะคะป้ายสีเด็กหญิงณัชยาบรรณามนและเด็กหญิงณัฐธิดาตุงคุณะนะคะสำหรับดัมเมเยอร์ของเรานะคะเด็กหญิงเพ็ญพิชาจำปาเป้าเด็กหญิงสุชานันใจธรรมและเด็กหญิงชนิตารัตนวารีค่ะและขณะนี้นะคะนักกีฬา
อ่าลูก
คณะสีเหลืองนะคะกำลังเดินผ่านท่านประธานของเรานะคะขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาสีเหลืองด้วยค่ะ
อ่าพร้อมเพรียงกันมากมากเลยนะคะลูกๆของเราซึ่งดรัมเมเยอร์นางป้ายต่างๆนะคะทุกคน พร้อม สีน้ำเงินของเราสวยงามมากนะคะ
และขณะนี้นะคะขบวนสีน้ำเงินนะคะกำลังจะเดินผ่านนะคะคณะ ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรตินะคะป้ายสีนะคะเด็กหญิงปุญยิสาทาพรมมาและเด็กหญิงกนกวรรณดาศรีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ
คทากรไม้หนึ่งนะคะเด็กหญิงมิ รินดาพลเยี่ยม เด็กหญิงสิสรินทิพย์วิเชียรศรีและเด็กหญิงกฤษยา ปินจรันค่ะ
สำหรับประธานสีน้ำเงินนะคะ คุณครูทัศนีอารีเอื้อค่ะ ประธานสีของนักเรียนนะคะ เด็กหญิงกนกกรใจสาหัสค่ะ
และขณะนี้นะคะนักกีฬานะคะคณะนักกีฬาสีน้ำเงินนะคะกำลังเดินผ่านท่านประธานแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเด็กๆทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมนะคะทั้งกีฬานะคะทั้งขบวนของเรานะคะ
อ่ะ
ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนนะคะ และปิดท้ายนะคะขบวนปิดท้ายนะคะคือวง
ดุริยางค์ของเราค่ะ
ดุริยางค์นะคะของนักเรียนเมืองโพชัยนะคะ
อ่าซึ่งอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการพัชนีดาเชิงเขา
อ่า
ท่านรองภูมิวิสาลารัตน์คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูธนกฤษพลเยี่ยม และก็คุณครูยุพรัตน์สิริชัยนะคะ ซึ่งลูกๆของเราก็ทำเต็มที่นะคะ สำหรับพิธีเปิดในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนั่งประจำที่สักครู่นะคะ จะมีการแสดงพิธีเปิดของลูกๆโรงเรียนเมืองโพชัยของเรานะคะ